เสื้อดิครับเสื้อดิครับ
สวัสดีครับอยู่กับดุกเสื้อดิครับนะฮะโอ้โหนี่อยู่กลางธรรมชาติแบบนี้นะฮะก็เพราะว่า อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงหน้าแบรนด์แบรนด์หนึ่งระดับโลกเลยนะครับที่เขาผลิตอุปกรณ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าและอุปกรณ์ support ต่างๆในกีฬา adventure นะครับหรือกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆรวมไปถึงกีฬาทุกประเภทไม่ว่าจะบนฟ้านะครับบนดินในน้ำนะครับเขาเนี่ยนะฮะโอ้โหผลิตอุปกรณ์ออกมาได้มากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋านะครับเขาเนี่ยผลิตอุปกรณ์ออกมาเพื่อ support นะฮะโอ้โหโดยมีเทคโนโลยีนะครับอุตสาหกรรมชั้นนำเลยนะครับและแน่นอนว่ามีการทดลองนะครับแล้วก็การใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งแบรนด์นั้นก็คือแบรนด์ Columbia นั่นเองครับผมถ้าจะพูดถึงแบรนด์ Columbia นะครับต้องย้อนกลับไปประวัติคร่าวๆของเขานิดนึงนะครับเกิร์ตบอยนะฮะเป็นผู้หญิงนะซึ่งไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคของธุรกิจของตัวเองซึ่งต้องบอกว่าครอบครัวของเกิร์ตเนี่ยนะครับเอาตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่รุ่นพ่อเขาเลยแล้วกันเนาะก็คือพ่อของเขาเนี่ยซื้อกิจการจากบริษัทหมวกมาเนาะแล้วก็ตั้งชื่อเป็น Columbia Hat Company ต่อมาเนี่ยเกิร์ตน่าจะมาดูแลต่อนะครับซึ่งพ่อของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงทำให้ต้องส่งต่อถึงรุ่นลูกนะครับแต่ก่อนที่จะส่งต่อเนี่ยนะครับต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะครับซึ่งบริษัทหมวกเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะแบบทุนผลิตไม่พอนะครับทำให้ต้องไปนะกู้หนี้ยืมสินนะครับไม่ว่าจะต้องย้ายบ้านนะฮะมีการย้ายบ้านขายทรัพย์สินน่ะคือเพื่อให้เอาเงินเนี่ยมาโปะทำให้ธุรกิจเนี่ยมันไปต่อได้ต่อมาเนี่ยในขณะเดียวกันเลยนะครับปัญหาก็ได้รุมเร้าเกิร์ตมากๆพ่อของเกิร์ตได้เสียชีวิตลงนะครับแล้วบริษัทเนี่ยต้องการเงินทุนที่จะไปต่อดังนั้นนะครับเกิร์ตก็มีวิธีคิดที่ว่านะครับคือพ่อของเขาเนี่ยขายนู่นขายนี่นะครับเพื่อให้บริษัทของเขาเนี่ยอยู่ได้อยู่รอดแต่ว่าคุณจะไม่มีบ้านอยู่เลยนะเขาจะไม่มีบ้านอยู่เลยถ้าเขาขายนะครับเกิร์ตก็มีความคิดที่ว่าถ้าเกิดธุรกิจนี้เนี่ยมันจะล้มเนี่ยมันก็ต้องล้มด้วยตัวเขาเองนะครับและถ้าเกิดธุรกิจนี้จะพากันขึ้นไปสู่ยอดเนี่ยก็ต้องขึ้นด้วยตัวเขาเองนะครับนี่คือความคิดของเกิร์ตนะครับและแน่นอนว่าเกิร์ตไม่เป็นเขาเรียกว่าคนถอยหลังนะครับเป็นคนที่สู้ต่อปัญหานะครับทำให้นะฮะเกิดเป็นแบรนด์ Columbia Sportswear Company มาถึงทุกวันนี้เลยครับเพราะว่าด้วยสินค้านะครับที่อนุรักษ์โลกนะครับนะคล้ายๆกับแบรนด์ปาตาโกเนียเลยนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ outdoor ที่รักโลกนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับด้วยจุดเด่นและข้อแตกต่างนะครับเกิร์ตใช้ตรงนี้เป็นจุดแข็งทำให้เกิดเป็น Columbia Sportswear Company ครับผมต้องบอกก่อนเลยว่านะฮะเป็นเวลากว่า แปดสิบ ปีนะครับที่ Columbia Sportswear Company นะครับเขาให้ความสำคัญเนาะกับกิจกรรมหรือกีฬากลางแจ้งนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งว่ายน้ำตกปลานะครับเดินป่าปีนเขานะฮะแทบจะครอบคลุมเลยนะครับซึ่งเขาเนี่ยผลิตขึ้นมาเพื่อ support นักกีฬานะครับเน้นความเรียบง่ายนะครับนะฮะลายเนี่ยก็ไม่ได้ฉูดฉาดนะครับแต่ที่เขาเน้นเลยเนี่ยเขาเน้นไปที่คุณภาพของผ้าคุณภาพของอุปกรณ์การระบายอากาศไร้ความชื้นนะครับไม่ว่าจะเปียกแล้วอาจจะแห้งเร็วนะครับเนื้อผ้ามีความเบาบางแต่ เหนียวทนนึกออกไหมฮะเขาทำมาเนี่ยเพื่อที่จะ support นะครับเพื่อให้มัน support กับธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับซึ่ง concept ของ Columbia เขาเนี่ยก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับคุณจะเล่นกีฬาคุณจะทำกิจกรรม adventure ต่างๆเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยจะให้ความสำคัญนะฮะกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและไม่ทำลายธรรมชาตินั่นเองครับและแน่นอนว่านะครับความคงทนนะครับแล้วก็ความอยู่มานานของ Columbia เนี่ยนะครับคือเขาเนี่ยมีความแบบว่าภูมิใจเนาะในแบรนด์ของตัวเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสถานที่ตั้งของตัวเริ่มต้นของแบรนด์เนี่ยนะครับอยู่ในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือนะครับและแน่นอนว่าในแถบนั้นเนี่ยเนาะมันก็จะมีทั้งแบบภูเขามีทะเลสาบนะฮะแล้วก็มีป่าดิบชื้นนะครับมันเป็นตัวการันตีแล้วกันของแบรนด์ที่ว่าแบบว่าเสื้อผ้าเขาเนี่ยใช้งานได้จริงใช้งานได้ดีจริงๆระบายอากาศได้ดีจริงๆนะครับและมีการทดลองใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับเวลาแบรนด์เขาผลิตอะไรออกมาใช่ไหมครับเวลาเขาจะ test สินค้าเนี่ยภูมิประเทศที่เขาตั้งอยู่เนี่ยนะครับเขาก็เอาสินค้านั้นนะไป test กับสถานที่จริงเหตุการณ์จริงนะครับอุณหภูมิจริงๆนะเป็นการออกไป camping จริงๆนะครับมันก็เลยเป็นที่มาของเนี่ยนะครับ Columbia นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยยืนยันนะฮะกล้ายืนยันว่าอุปกรณ์นะฮะที่ support ต่างๆของทาง Columbia เนี่ยนะครับทนจริงๆครับโอ้โหเป็นเรื่องราวกว่า แปดสิบ ปีเลยนะฮะดุกยังไม่เกิดเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมียกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะว่าในแต่ละปีนะครับตั้งแต่แบรนด์ก่อตั้งมาเนี่ยนะครับเขามีเหตุการณ์นะฮะมีรางวัลหรือมีอะไรเกิดขึ้นกับแบรนด์ Columbia บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับในปี หนึ่งเก้าสามแปด บริษัท Columbia Hat ก่อตั้งขึ้นในพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนปี หนึ่งเก้าแปดหก เสื้อพากาบูรุ่นแรกถือกำเนิดขึ้นโดยปฏิวัติการแต่งกายของนักเล่นสกีบอร์ดบนเทือกเขาแอลป์ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก อุปกรณ์ตกปลาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรียกสั้นๆว่า พี เอฟ จี หรือ Performance Fishing Gear ในปี สองพันห้า เกิร์ตบอยได้ตีพิมพ์หนังสือประวัติของเธอชื่อว่า One Talks Matter ปี สองพันสิบ เปิดตัว Oni Head สินค้าสะท้อนแสงกับจุดสีเงินเล็กๆที่สะท้อนความร้อนในร่างกายในปี สองพันสิบสาม Oni Freeze Zero ได้รับรางวัลอุปกรณ์แห่งปีจาก National Geographic Adventure ในปี สองพันสิบสี่ ออกเทคโนโลยี Turbo Down หลอมรวมฉนวนสังเคราะห์ Oni Head เข้ากับธรรมชาติในปี สองพันสิบห้า Columbia Sportswear เปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการทดสอบอย่างแข็งแกร่งในเมืองพอร์ตแลนด์ รัฐโอเรกอน ในฐานะแพลตฟอร์มแบรนด์ระดับโลกแห่งใหม่ ปี สองพันสิบหก Columbia ออกแบบ Out Dry Extreme พลิกชุดกันฝนกลับด้านเพื่อระบายอากาศที่กันน้ำได้สูงสุดเป็นเสื้อกันฝนตัวแรกของเราที่มีชั้นกันน้ำด้านนอกและชั้นที่นุ่มและซับน้ำในด้านใน ปี สองพันสิบเจ็ด Columbia เปิดตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์เกียร์คุณภาพสูงที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมซึ่งสร้างขึ้นเพื่อประสิทธิภาพการทำงานกลางแจ้งสูงสุดและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด ในปี สองพันสิบแปด มิติใหม่ของความอบอุ่นเปิดตัวด้วย Oni Head สาม ดี ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสะท้อนความร้อนล่าสุดของเรา พร้อมการกักเก็บความร้อนขั้นสูงสุดและสัมผัสที่นุ่มนวลแนบไปกับผิวหนัง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิวัฒนาการต่อไปของความอบอุ่นครับ ออก Oni Head Infinity เป็นเทคโนโลยีสะท้อนความร้อนที่ทันสมัยที่สุดของ Columbia เลยก็ว่าได้ ถ้าวันนี้คุณทำดีที่สุด พรุ่งนี้คุณอาจจะดีขึ้นอีกก็ได้ และนี่คือปรัชญาของเกิร์ดบอยครับ Columbia Sportswear Company และถ้าเป็นปรัชญาของเสื้อดีครับนะครับ ถ้าวันนี้คุณทำดีที่สุดแล้ว แล้วพรุ่งนี้กูจะทำอะไรวะ นั่นเลยทำไปแล้ววันนี้ วันนี้ทำไปแล้วพรุ่งนี้จะทำอะไรต่อวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างนะครับผลิตภัณฑ์แบรนด์ Columbia กันนะฮะแน่นอนนะของเสื้อดีครับเราก็ต้องมีเสื้อใช่ไหมครับเราก็เลยขนเสื้อนะที่ดุ๊กนั้นเก็บนะครับเพราะว่าส่วนตัวก็เป็นคนชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วเนาะอาจจะยกตัวอย่างมาไม่หมดนะแต่ว่าเอาเท่าที่ดุ๊กมีแล้วกันนี่นะครับเริ่มกันที่เป็น t-shirt นะเปิดกระสอบนะต้องเจอกันบ้างแล้วครับนะนี่นี่เข้ามาดูเลยนะครับนี่เป็นไซส์ L นะเป็นไซส์ที่ดุ๊กใส่อยู่แล้ว ก็จะออกมาเป็น t-shirt แบบนี้นะครับเป็น cotton ร้อยและแน่นอนว่าตามป้ายคอเนี่ยเขาก็จะระบุไว้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เสื้อของเขาเนี่ยซักได้แบบไหนบ้างเขาก็จะมีบอกเนาะทีนี้นะเป็น t-shirt นะยกตัวอย่างนะครับมีหลากหลายเลย แล้วก็ที่จะบอกว่าตัว original ของบริษัท Columbia เนี่ยเขาอยู่ที่แปซิฟิกใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นกิจกรรมที่เขาต้องทำเนี่ยคือการตกปลานะครับ Columbia เขาก็เลยออกผลิตภัณฑ์มา support คนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคนตกปลานะประมงนะฮะหรือการหาปลาออกทะเลนะครับเขาก็จะผลิตออกมาแบบนั้น ทีนี้ลายที่มันออกมามันก็จะหลากหลายนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ธงชาติอเมริกานะครับแล้วก็จะมีปลาว่ายเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะนะครับก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับการตกปลานะฮะเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตออกมา support กิจกรรมกลางแจ้งนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการออกไปนะผจญภัยหรือจะเป็นกีฬาต่างๆนะครับทางน้ำทางบกและอากาศนะครับเขาก็ทำมา support แล้วก็ตัวผลิตเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นแบบว่า นะฮะเป็นอาจจะมีเม็กซิโกบ้างนะครับหรือจะเป็นอาจประเทศอื่นๆนะฮะเพราะว่าฐานผลิตเนาะ Columbia เขาก็กระจายไปทั่วโลกนะครับมีฐานผลิตมีโรงงานทั่วโลกเลยนะครับนะแล้วแต่นะครับว่าจะไปขึ้นที่ไหนนะครับแต่ว่านี่นะครับออกแบบมาเป็นปลานะฮะเป็นป่าแล้วก็ธงชาติ และนอกนั้นยังจะออกแบบเป็นวิวด้วยนะครับมีภูเขานะเป็นป่านะครับนะออกเป็นแบบว่า winter winter หน่อยนะครับ สวยมากเลยครับลายสกรีนเนี่ยนะฮะเขาก็จะเขียนไปเลยนะฮะนี่ความหมายดีนะ Columbia นะครับ always outside นะครับนี่ต้องออกไปใช้ชีวิตนะฮะนะมีชีวิตต้องออกไปใช้ชีวิตครับความหมายดี อ่านี่อันนี้เป็นส่วนของ t-shirt นะครับยังไม่หมดครับ <laughs> มีเยอะมาก ถ้า t-shirt นะฮะเสื้อยืดนะเจอเยอะมากเลยนะครับเปิดกระสอบต้องได้เจอกันบ้างเนาะ Columbia อันนี้ก็จะเป็นขั้วโลกนะฮะเป็นภูเขาทะเลแล้วกันนะฮะอันนี้ t-shirt เยอะมากคนพระอาทิตย์เมฆทะเลนะฮะความหมายของเขาก็คือเป็นธรรมชาติหมดนะฮะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมออกแบบโลโก้มาหลากหลายมากๆนะครับตามเก็บยังไงก็คิดว่าไม่หมดนะฮะนะถ้าซื้อมือหนึ่งก็อาจจะได้ลายใหม่ๆแล้วนะครับแล้วก็ฐานผลิตใหม่แล้วแต่ว่าอันนี้ถ้ามาจากกระสอบก็จะได้เป็นฐานผลิตเก่าหรือว่าเป็นประเทศต้นแบบนั่นเองโอเคนะครับมาดูกันว่า ที่ผลงานของ Columbia เนี่ยที่เขาได้รับรางวัลหรือเขาได้ออกผลิตภัณฑ์ในแต่ละปีนะมีการพัฒนาด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเขาผลิตอะไรมาบ้างนะครับที่เราเคยพูดไปนะฮะก่อนหน้านั้นเลยเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาผลิตเป็น Oni H Oni ต่างๆนะครับนั่นคือรุ่นที่ผลิตออกมาเพื่อ support กิจกรรมนั่นเองนะครับยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็ทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันใช่ไหมว่าทำไม Columbia เนี่ยจะต้องมีสกรีน พี เอฟ จี พี เอฟ จี เรามาดูตรง พี เอฟ จี ก่อนนะครับซึ่งตัวเนี้ย มันเป็นเสื้อที่แบบเหมือนผ้าล่มที่มันเบาๆระบายอากาศได้นะฮะมีแผงระบายอากาศแบบนี้ support เหงื่อของเรานะฮะไม่ให้อับชื้นนะครับ อ่ะ พี เอฟ จี เนี่ยก็คือ อ่า performance fishing gear ก็คือกีฬาตกปลาอาชีพตกปลาแน่นอนการที่จะออกไปตกปลามันก็ต้องเจออากาศทั้งชื้นทั้งหนาวทั้งร้อนนะครับไม่ว่าจะเจอทุกสภาพอากาศ ตัวนี้ก็คือระบายอากาศได้ดีสมมุติว่าเราเปียกน้ำซึ่งดุ๊กเคยไปน้ำตกนะไปอีสานมาแล้วเราก็ใส่ Columbia ไปแล้วเราก็ลงน้ำไปทั้งชุดเลยนะครับขึ้นมาปุ๊บขับมอเตอร์ไซค์ตากลมแป๊บเดียวครับ แห้งขึ้นสนามบินกลับบ้านได้เลยนะฮะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้โอเวอร์นะมันแห้งเร็วจริงๆเพราะมันมีนี่ฮะตัวระบายอากาศ อยู่ด้านหลังด้วยนะครับส่วนตัวโอนิเดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่ามาดูตรงนี้กันเห็นเราจะเห็นโอนิ นะโอมนิโอมนิเนี่ย คือแต่ละรุ่นเขาก็จะออกแบบมา แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับมีแบบกับความร้อนกับความชื้นนะฮะหรือพื้นที่แห้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาจะระบุยี่ห้อหรือรุ่นเอาไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับ นะแล้วก็มีกระเป๋าเห็นไหม fishing gear ใส่ตกปลานะครับได้แต่ว่าเราเอามาใส่แบบ เดินป่าแคมปิ้งได้เนาะแล้วก็ตรงนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับนะไม่ว่าจะ สมมุติว่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรแห้งเราจะผึ่งให้มันแห้งจะตากแดดให้มันแห้งหรืออะไรเราไปในป่าที่มันไม่ได้มีอะไร support เรานะครับตัวนี้จะเหนียวมาก เราก็แขวนไว้ให้มันแห้งได้ แบบนี้แล้วก็อย่างที่ดุ๊กใส่อยู่ก็จะเป็น พี เอฟ จี เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีครีมออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วกันนะฮะ เนี่ยอันนี้เขาก็ทำมาเป็นเสื้อระบายอากาศนะครับมาดูต่อไปเลยนะครับตัวนี้ ฮาวายนะฮะเสื้อฮาวายเป็นของ Columbia เหมือนกันมาดูใกล้ๆเลยนี่เป็นปลาเห็นไหมทุกอย่างจะเกี่ยวกับปลาค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าเขาผลิตอุปกรณ์มา support อาชีพกลางแจ้งหรือกิจกรรมกลางแจ้งนั่นเองโอเรกอน USA นะครับนี่ต้นฉบับ ต้นฉบับนะครับก็คือบริษัทแม่นะฮะนี่ผลิตเป็นลายปลาเลยเห็นไหม Columbia เป็นเสื้อฮาวายก็มีนะครับ เขาทำทุกอย่างจริงๆนะฮะนะฮะ Good boy ถ้าวันนี้คุณทำดีแล้วเดี๋ยววันหน้าคุณจะทำอะไร <laughs> อันนี้ก็เป็นในรูปแบบของเสื้อฮาวายนะครับอ่ะกางเกงผมก็มี ผมมีทุกอย่างของ Columbia ตัวนี้เนี่ยผมผมซื้อมาสามปีซื้อมือสองมาสามปีนะครับน่าจะจากกระสอบเลยนะครับ Columbia Sportswear Company นะครับเป็นผ้าล่มครับระบายอากาศไม่ร้อนนะฮะมันเขาเรียกว่ามันระบายอากาศเป็นผ้าล่มแห้งไวด้วยนะครับนี่ฮะแท้ไม่แท้ครับนี่ดู tag ป้าย นะฮะสามปีครับกางเกงตัวนี้ใส่มาสามปีแล้ว ไอ้ยางมันอาจจะไปแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าด้วยทรงอะไรมันสวยเห็นไหมเห็นปะ เอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับใส่เดินป่าก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเดินป่าเนี่ยเราต้องแบกสัมภาระขึ้นไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทุ่นน้ำหนักเราได้และ เอาน้ำหนักมันออกได้บ้างพอจะช่วยให้เราเนี่ยเดินได้สะดวกขึ้นก็คือการลดน้ำหนักบางอย่างลงฉะนั้น Columbia เนี่ยเขาก็ทำเสื้อผ้าที่น้ำหนักไม่ได้เยอะมากมาเพื่อ support นะฮะในกิจกรรมนั้นๆนั่นเองนะครับอย่างสุดท้ายที่ดุ๊กมีนะครับอันนั้นเป็นโซนร้อนนะโซนร้อนนะเดินเขาขึ้นนะเดินป่าขึ้นเขากันนะครับตัวนี้จะเป็นแบบว่า support อากาศชื้น อากาศแบบ หนาวๆเลยนะครับนี่นี่ครับเป็นเสื้อ hood นะครับเป็นเสื้อ hood แบรนด์ Columbia นะครับ นี่เห็นไหมเขาจะมีเลยนี่ อันนี้เป็นโอนินี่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 ที่ผมบอกเลยที่เราพูดกันไปเนี่ยที่ว่า เกี่ยวกับความชื้นเนี่ยอากาศเย็นๆเห็นไหมนี่เป็นรุ่นที่ออกมาเพื่อแบบใส่แล้วทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับมีที่เก็บสัมภาระนะเก็บบัตรหรือพาสปอร์ตด้วยนะครับดูดิยันแบบว่าดูตรงตีนตุ๊กแกดิอย่างสลัก Columbia เลยเห็นปะ นะครับนี่ก็คือ Columbia แต่ว่าตัวนี้มันถอด hood ออกไปแล้ว นะครับทุกอย่างเป็น Columbia หมดเห็นไหมนี่ นี่โห ตัวนี้นะครับใส่กันหนาวได้นะครับกันลมได้ตัวนี้จะเป็นกันลมกันอากาศชื้นนะ ตัวนี้ได้มายังไงไม่รู้อะแต่ว่าเอามาก่อนใส่ได้ไม่ได้เอามาก่อน <laughs> ชอบชอบ ชอบชอบอ่านี่นี่นี่แท็กป้าย โอ้โหนี่ครับแท็กติดอย่างนี้เลย นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะจริงๆมีกระเป๋าด้วยจริงๆดูมีกระเป๋าแบบ crossbody ที่เป็น Columbia ด้วยเราไม่ได้เอามานะครับโอ้โหเรียกว่า ของสะสมของเก็บเนี่ยใช้งานจริงด้วยนะครับเราใช้งานจริงด้วยไม่ได้เก็บอย่างเดียวนะฮะผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยสร้างออกมาเพื่อให้ เราได้ลุยนะฮะได้มีกิจกรรมนะครับแล้วก็ support ร่างกายเราหลายอย่างเหมือนกันนะครับเสื้อผ้าก็มีส่วนนะอุปกรณ์ support ก็มีส่วนนะครับเวลาเราทำกิจกรรมอะไรนะครับนี่ก็คือหนึ่งแบรนด์ที่ดุ๊กยกตัวอย่างมานั่นก็คือแบรนด์ Columbia นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับนะสำหรับแบรนด์ Columbia นะครับประวัติโดยย่อที่ดุ๊กนำมาเสนอให้ชาวเสื้อดิครับได้ชมกันนะครับและถ้าอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะฮะสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปของเราในครั้งต่อๆไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เสื้อดิครับด้วยนะครับครั้งหน้าพวกเราจะทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรหรือจะเดินทางไปที่ไหนนะครับติดตามเสื้อดิครับได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับไปกางเต็นท์ครับยังไม่ได้จะเย็นแล้วต้องไปกางเต็นท์ก่อน ไปแล้วเอ้ยป่าเนี่ยไม่มีทางไปแล้วไปรู้